อายุวิบัติมรณะ เจ้าชะตาที่เกิดปีมะเมีย ให้ระมัดระวังเลยสุขภาพกาย ไม่กายเท่านั้นนะ รวมทั้งสุขภาพใจด้วยนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เป็นความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านร่างกายเนี่ยเกี่ยวกับโครงสร้างกล้ามเนื้อกระดูกคุณนรีมีเพื่อนเกิดปีมะเมียเนี่ยนะคะ เจ็บป่วยออดออดแอดแอด แล้วก็ อะไรอ่ะต้องทานยาอยู่เรื่อยๆ ใครที่มีโรคเก่าระวังโรคเก่ากำเริบอย่างเช่นเกาต์อาการเก่ากลับมาอีกแล้วนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ดวงของเจ้าชะตาที่เกิดปีมะเมีย คุณพ่อผู้ใหญ่เพศชายของคนเกิดปีมะเมียก็มีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยเช่นกันนะคะ เทสาตีนี่คือหลากหลาย ไม่ใช่ว่าอธิษฐานนี่คือตั้งใจจะป่วยนะ มันไม่ได้ตั้งใจจะป่วย มันมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็อาจจะเป็นหลายโรคหลายอาการค่ะสำหรับท่านที่เกิดปีมะโรงนะคะ เดชกรรมะอริ เห็นไหมที่ครูยกตัวอย่างอริเนี่ยสำหรับคนที่เกิด คนที่ชื่อขึ้นต้นด้วยบอใบไม้ ปอปลา ผอพึ่ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภามอม้า ระวังหน่อย เพราะมันมีอริ เห็นไหมคะหนี้สินปัญหาอุปสรรคค่าใช้จ่ายเจ้ากรรมนายเวรทำกิจการงานใดอาจจะติดขัดไม่ราบรื่นนะคะ ก็ วิริยะ ก็ต้องขยันหมั่นเพียรนะคะ สู้วัวหน่อยนะ โจโลเลอร์มันอาจเป็นอะไรงานมันอาจจะต้องมีการแก้ไขแบบปุบปับ มีงานด่วนมีงานแทรกเข้ามานะคะ ก็ค่อยๆตั้งใจทำตามหน้าที่ตามความรับผิดชอบนะคะ ค่อยๆมีสติมีสมาธิดาวพฤหัสคือสติปัญญานะคะ ปัญญาบริสุทธิ์คือทายพฤหัสเนาะ